ที่นี่ไม่ใช่แค่ตลาด แต่คือเส้นชีวิตที่ไหลคู่ไปกับสายน้ำ แม่น้ำเมยไม่ได้แบ่งแผ่นดิน แต่เชื่อมผู้คนภาษาและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน
นะฮะ สุดประจิมที่ริมเมยนะฮะสะกดดีๆนะสุดประจิมนะฮะจิมนะฮะ ร้านค้าก็เปิดเปิดเยอะนะน่าจะเป็นวันเสาร์ว้าย ของชอบอีกแล้วเต็มบ้านแล้วใช้ไม่หมดใช้ไม่ทัน ผ้าไหมไทย คานาคาของพม่าใช่ไหมของเล่นมาจากจีนเนี่ยใช่ไหมครบทุกประเทศ
ทุกย่างก้าวคือเรื่องราวของประวัติศาสตร์การค้าระหว่างชายแดน ที่ดำเนินมาอย่างเรียบง่าย แต่ไม่เคยหยุดนิ่ง ณที่นี่ตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังออกจากวัดไทยวัฒนารามมาแล้วนะฮะ เราก็จะไปทำสิ่งที่พี่เอกชอบที่สุดนั่นก็คือช้อปปิ้งแน่นอนครับว่าไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยนะฮะ ตลาดริมเมยนั่นเอง พี่เอกนะฮะไม่ได้มาตลาดนี้นานมากแล้วนะฮะตื่นเต้นมากนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะยังน่าช็อปอยู่เหมือนเดิมไหม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะฮะว่ามันยังน่าช็อปอยู่หรือเปล่านะ อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพี่เอกบัตเดอร์ด้วยนะครับ เอ้าเจอกันครับ bye
ฉันมี ร้านอาหารสาขาแม่สอดด้วยนะ อ่านคีนบัตเดอร์
มีมาไกลอยู่นะ
ไกลนะเปิดยังวะ คือเขาเพิ่งสมัครมาไม่รู้เปิดยัง โอเคเดี๋ยวจอดตรงเข้าไปตรง แถวๆนี้ก็ได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่ มีความแบบโลเหมือนเขาปรับปรุงตลาดใหม่ ใช่เหมือนเขาตัดปรับปรุงตลาดใหม่ตลาดด้วยนะไม่ลาด
ตลาดนั้นตลาด
ต้องไปจอดอะไรเนี้ย อ่ะไม่รู้ฉันไปก่อน
ไปก่อน ถ่าย
อ่ะ เชเชปุยยะ สุดประจิมที่ริมเมยนะฮะเป็นคำคุ้นเคยที่เราเคยได้ยินกันคุ้นเคยไหมไม่รู้แต่ฉันเพิ่งได้ยินเมื่อกี้นี้ <laughs> อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เอกบัดเดอร์นะฮะก็ตะกี้ไปวัดไหว้พระมาแล้วนะฮะไหว้พระเสร็จก็ต้องหาอะไรกินก็ช้อปปิ้งใช่ไหมครับเราก็เลยแวะมาที่ตลาดริมเมยนะฮะตอนนี้ตอนแรกนะฉันนึกแบบ อีฝั่งด้านนู้นน่ะ มันปิดหมดเลยอะเธอนึกออกใช่ไหมฉันนึกอ้าวเจ๊งไปแล้วเหรอ ไม่มีคนเที่ยวเหรอทะเลาะกันเหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่ค่ะมึงเปิดอยู่ด้านนี้ <laughs> ก็มาถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะแล้วก็อันนี้คือ ฝั่งไทยนะฮะอันนู้นคือฝั่งพม่ารามันนะฮะก็คือใช่ไหม <laughs> ฉันฟังมาเรื่องอะไรส่วนแต่ว่า
ดูออกเลยนะว่าดูหนัง
อ่ะสุดท้ายก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเดินข้ามคลองไปก็เจอเพื่อนบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีของอะไรมาบ้างฉันอยากได้ยาดมเพื่อมีเอ่อ อะไรว่าดราม่ายาดมอยู่นะฮะซึ่ง ต้นกำเนิดคือมาจากพม่าแล้วจ้ะที่แบบเป็นกระปุกกระปุกอะ <laughs> นะเดี๋ยวจะไปดูกัน พาไปเดินช้อปปิ้งกันนะฮะแล้วก็นี่บนหัวเรานะฮะ อันนี้คือสะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ ส่วนใหญ่ ชายแดนพม่าจะไม่มีแม่น้ำเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินข้ามไปได้เลย แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นสะพานมิตรภาพที่ใช้ ข้ามอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเราได้ยินสะพานมิตรภาพเนี่ยจะเป็นไทยลาวใช่ปะเพราะมีแม่น้ำโขง อันนี้ส่วนใหญ่จะที่นี่เป็นที่พิเศษหน่อยที่จะมีสะพานข้ามไป แค่นั้นเองฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ากว่าเขานั้นเป็นตลาดริมเมยอ่ะเขาเริ่มต้นมายังไงเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ อ่าแล้วอย่าลืมนะฮะ ถ้าเอิดอยากพา อยากพาฉันนะกระหายไลค์มากกระหาย subscribe มากช่วงนี้ ไม่ใช่ครับก็มันมี เค พี ไอ ของ YouTube นะฮะที่ต้องกดช่องให้พี่เอกสักนิดนึงนะฮะก็ ชอบพี่เอกในสไตล์นี้นะฮะกดติดตามช่องพี่เอกเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปเราดูกัน สุดประจิมประจิมแปลว่าอะไรวะ อ่ะประจิมแปลว่านันตกดูสิกูไม่รู้เห็นไหม ฮะตอนนี้ตกแล้วนะฮะร้อนตกเลยนะฮะ <laughs> ร้อนช่ำนะฮะ ก็มาเที่ยวยังมีตลาดอยู่นะช้อปปิ้งได้นะครับช้อปปิ้งได้แน่นอนถ้าอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าพี่มาบ่อย เพราะว่ามาแม่มาแม่สอดมาลงเครื่องที่นี่แล้วก็ไปทำค่ายอาสาแล้วก็ กับเครื่องแล้วก็จะมาแวะช้อปปิ้งตรงนี้แล้วกินข้าวกินข้าวอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ ของก็เดี๋ยวมาดูกัน
ตลาดริมเมยเนี่ยก่อตั้งเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยกลุ่มแรกคือชาวบ้านที่อยู่ติดชายแดน ซึ่งขณะนั้นชาวพม่าเนี่ยได้นำเอาหินแปลกๆที่มีสีต่างๆ เช่น หินสีเขียว หินสีแดง หินสีฟ้า ที่ดูแปลกตาให้กับชาวบ้านเนี่ย โดยเพียงการแลกกับข้าวสารเท่านั้น ไม่นานหินที่ดูแปลกตาก็เป็นที่รู้จักในนามของอัญมณี ชาวบ้านต่างรู้ข่าวว่าหินที่พม่าแบกมานั้นมีค่ามากมายมหาศาล ต่างพากันรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนสินค้าตามริมแม่น้ำเมย จนก่อเป็นชุมชนขนาดย่อม และกลายเป็นจุดศูนย์รวมการแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอแม่สอดตลอด สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา จนกลายเป็นตลาดริมเมยจนถึงปัจจุบันครับ
อันนี้ให้เราเห็นนะฮะ สุดประจิมที่ริมเมยนะฮะสะกดดีๆนะสุดประจิมนะฮะจิมนะฮะ <laughs> ก็ มีของขายอยู่นะฮะช้อปปิ้งกัน อ่ะเดินดู ร้อน โอ้โหนึกว่าสำเพ็ง
อะไรคะ
เดินดูได้ไหมเอ่ยได้โอ้มี ซื้อเข้าไปฝากเพื่อนดีไหม ลูกอม อ่าจริงๆแล้วนะฮะที่ โอ้ยของเยอะอยู่ จะบอกว่าพม่าดังเรื่องหยก กับเรื่องไม้ฉลุ ใช่ไหมฮะไม้ฉลุที่พม่าสวยแล้วก็ถูกมากนะครับ แต่ก่อนจะมีขายเยอะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีอยู่ประปรายแต่ไปโซนสังขละบุรีครับโซนด่านเจดีย์สามองค์อันนั้นไม้เยอะก็จะมีแบบของแบบแกะสลักชิ้นราคาไม่แพงขาย เดี๋ยวนี้ Shopee ก็มี <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะก็นี่ love แม่สอดอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยหยก ใช่ ก็ดูฮะเพราะว่า อันดับต้นๆของโลกเลยนะหยกที่สวยที่สุดในโลกอ่ะอยู่ที่จริงๆอยากบอกไม่ใช่แค่หยกนะ พม่าโชคดีอย่างคือทรัพยากรธรรมชาติเขาดีมาก เยอะมากแร่ earth อะไรหยกเอยธรรมชาติป่าไม้เยอะ แต่เอ่อเสียดายคือ รัฐบาลนะเราบริหารไม่เป็นแล้วกัน อืมนั่นแหละ เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้ รัฐบาลบริหารไม่เป็นอ่ะก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยธรรมชาติก็สวยถ้าเขาทำธรรมชาติแข่งจริงนะไทยสู้ไม่ได้นะ เออนะ นี่ไงอันนี้ยังอ่ะเริ่มเป็นไม้ฉลุอย่างเงี้ยแต่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะยังโอเคจะมีสวยกว่านี้สวัสดีครับ โอ้ยฉันก็เคยซื้อเหลืองเนี่ยไปเว้ย ใช่สำเภาเงินสำเภาทอง ใส่ไปสักพักเอาเงินใส่ไปปุ๊บ ฝุ่นเกาะช่ำเลย <laughs> นะมาช้อปปิ้งได้เดี๋ยวฉันจะต้องซื้อยาดม ร้านค้าก็เปิดเปิดเยอะนะ น่าจะเป็นวันเสาร์ว้าย นี่ของชอบอีกแล้ว เต็มบ้านแล้วใช้ไม่หมดใช้ไม่ทัน <laughs> โอ้ดูดู เธอดูสิ แม่สอด <laughs> อันนี้เขาดูเหมือนพัฒนาขึ้นอ่ะ เป็นทรงมากขึ้นอะ เป็นแบบ ชาแนลอ่ะ หรือมันก็จะเป็นแบบ Dior อะไรประมาณทรงประมาณนี้ ใช่ ชามะลิ นมชามะลิอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม ซื้อคานาคาไปดูค่ะ หงคู่ แก่นจันทร์เอา เอาจะดมไหม แกะไม่ได้
อย่าดมพม่าเลยนะ
ใช่ใช่ยาดมพม่า เจ้าเมืองพม่าเหรอสมัยก่อนเขาใช้ยาดมไหมแป้ง
ไม่ไม่ได้
อ๋อ ใช่ ดูสิ ต้นโหลง นะ ตลาดยาวอยู่นะ ดูสิ นู่น แต่ก็จะมีแบบ ผ้าสิ้น ใช่ไหม ชุดเด็กครับ ชุดเด็ก ผ้าสิ้น ผ้าไหมไทย คานาคาของพม่า ใช่ไหมของเล่นมาจากจีนเนี่ยมาครบทุกประเทศ โยกสวย ดูสิ คือเราเคยมีอะมันก็ไม่ได้ทำง่ายๆอะ เธอดูสิเก้าร้อยเองอะ สวยมากเลย ถ่ายได้ใช่ไหมครับ โอ้ห้าพันเก้าเองอะ ยกหัวใจ สวยสวยครับ ก็ยาวๆไปทางนู้นเลย อืม เอาจริงของฝากก็จะแบบคล้ายๆกันทุกประเทศเลยทุกจังหวัดเลยเนาะ คล้ายๆกันหมดเลยก็เดินสวยๆนะคะ แต่ว่ากว่าเขาจะตลาดใหญ่โตขนาดนี้ก็ผ่านมาหลายศึกนะหมายความว่าก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆแต่ช่วงนี้อ่ะมันอาจจะแบบเพราะเศรษฐกิจแหละ หรือคนเที่ยวน้อยลง พม่ามีปัญหาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรานะเขาทะเลาะกันเอง เออคนไทยอาจจะมีที่เที่ยวใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแค่มันธรรมดาเธอ ใช่ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าอ๋อ ฤดูท่องเที่ยวเพิ่งเปิด ด้วยเพราะว่าตากคือเพิ่งเริ่มเดือนนี้ ถ้ามาแม่สอดมาตากอ่ะเดือนนี้เพราะก่อนเนี่ยฝนตก ที่นี่เคยน้ำท่วมนะ เนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยน้ำท่วม เดือนน้ำท่วมอย่างเงี้ยเลยนะเนี่ยดูสิ น้ำท่วมเคยน้ำท่วมมาก่อนเนี่ย เออเฮ้ยฉันควรซื้อขนมไปฝากเพื่อนมาลูกเพื่อน เออฉันซื้อไปซื้อขนมไปฝากเขาหน่อยดีกว่า อะไรดี <laughs> มา เราจะซื้อร้านลึกๆแล้วกัน
แล้วดูก่อนได้จ้า
ด้วยความที่เป็นคนขายขนมไงนี่กรุงเทพก็มีนี่กรุงเทพก็มี <laughs> อาจจะเลือกแล้วนะ กินนี่แล้วกันปลอดภัยสุด จูรี่ ใครเอมิลี่ไหมเอมิลี่ in Paris อ่าถุงอะไรครับ อ่าเอาสองถุงนะครับ อุ้ยสแกนได้ไหมครับเนี่ย เอาจูรี่ขนม from Malaysia น่าจะเข้ามาทางพม่าและมาเลเซียผ่านตลาดไทย มาถึงตรงนี้ใช่หรอ ก็อุดหนุนได้ครับมาคล้ายๆกันทั่วประเทศแหละก็ ถ้ามองในอีกมุมนึงคือก็เอามา service เพื่อนๆไง อีกแล้ว ฉันเห็นอะไรแล้วฉันจะกินแล้วอันนี้ อันนี้โดเรมอนนี่ข้าวซอยตัดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาท
อันนี้รสอะไรครับ original ลูกเกด ฉันชอบกินข้าวซอย ตัด ทำไมเขาเอาโดเรมอนว้า อะไรอ่ะ นี่ชอบมาก cereal bar ซอยตัด เราซื้อร้านในๆเนาะ สุดท้ายทุกคนซื้อร้านในๆหมดเลย <laughs> แต่น้ำหนอกขายไม่ได้
ข้างนอกเซ็งเลย
เซ็งเลย อ่ะสแกนนะฮะ แป้งเริ่มหิวหรือยังนี่ขนมเต็มเลย ทิชชู่เปียกกินไหม <laughs> สำเพ็งกันแม่สอดนะจ๊ะมีครบหมด
ลูกอมโมยอะไรอะบ้างเลย
ฮะ อ่าใช่ แล้วจริงๆมาพม่าต้องเป็นถั่วตัดพม่า
จะมีค่ะ
เอาซองเล็กมาก็ได้อันหนึ่ง มันมีซองแบบ original one ไหม
ค่ะใช่
อ่ะ
มี
ขอดูหน่อย
อันนี้อบเนยนะ
อ่ะเอามาอันนั้นมาก็ได้ครับ
อันนี้อบเนย
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้โอเค นี่มาพม่าต้องเป็นถั่วตัดมันจะมี original one ด้วยนะอันนี้ก็กินได้อันนี้อบเนย เอาไปฝากเพื่อนนะถ้าไม่ เพราะว่าเพื่อนนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แต่ต้องแกะกินที่ในรถก่อนอันนี้ของเราเดี๋ยวเอาไปฝากเขาแค่ห้าอัน
สามอันร้อย เอาไปสามอันเลยไหม
เอาข้อนี้ฮะ ใคร
ร้อยแปดสิบ ร้อย
เท่าไหร่ครับ
อ่า
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบลดให้ด้วย ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะครับ
จ้า
ไปจริงๆของก็เดินช็อปสนุกสนุกได้ก่อนกลับกรุงเทพเนาะที่เนี่ย แล้วก็ไปซื้อของสดได้อีกทีหนึ่งสวัสดีครับ ของสดก็แวะตลาดมูเซอร์ก็ทำคอนเทนต์ให้ดูไปแล้วเนาะ ตลาดมูเซอร์มันจะมีสองฝั่งครับก็แวะได้ โซนอีกแล้วโซน อันหนึ่ง เออข้าวซอกข้าวซอย
แล้วเราปะปั๊มสิ
ก็มาช้อปปิ้งกันได้นะฮะกระเป๋าช้างที่มีทั่วประเทศนะฮะ <laughs> มีหมดนะครับ จริงๆพี่ไม่มีเอ่อ magnet มีนะ ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีนะจ๊ะโอ้โหไม่ใช่ <laughs> อ่า จริงๆอยากได้ยาดมนะแป้ง อือหือ อันนี้กลิ่นมันประมาณไหนครับเนี่ยไม่มีให้ลองลอง อันตะเมาะตะมิเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อันเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมถามแฟนผมก่อนเพราะว่าสินค้าเพิ่งมาผมยังไม่รู้ราคาตัวนี้
อ๋อโอเคนี่แหละ อยากได้แบบเนี้ยไซตะมุตะมิหายได้ช่างแม่งมันอะไรเงี้ย
ยาหมองอันน้อยๆก็ได้เอายาดมอ่ะ
<laughs> ยาดมอันน้อยๆนะครับ
อันนี้ส่งยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าเป็นไงเนี่ย หมดเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ตกอะไรยี่สิบห้า โอ้แกะค่ะ
อันละยี่ห้าหรือแพ็คละยี่ห้า
ตกอะไรยี่สิบห้า
อันละ
อันนี้ยี่ห้าบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคตก
สี่อันร้อย
เสียร้อย เอา เอากี่อันดีเอาสี่อันนั่นละ ร้อยหนึ่งใช่ เอาไปพกเล็กๆพกง่าย สแกนได้ไหม
สแกนได้
โอ้ยผมมีแบงค์ร้อยอยู่ตรงนี้
พัดก่อนนะ
ขอบคุณครับ อยากดมอ่ะ อยากอยาก
มันมีแพ็กเกจนะ
พี่แก่มีไหม
น่าจะไม่มี
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้ซื้อแล้ว <laughs> แต่ร้านนี้คือแบบว่ายาดมเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ยเดินมาเนี่ยคือสารพัด
เป็นสมุนไพรเครื่องสำอาง
ใช่ไหม ครับ
แต่ขนมก็เป็นร้านนู้น
อ๋อมีร้านด้วยอืม
มีขนมอีกร้านเพิ่งเพิ่งจัดร้านใหม่
ขอบคุณครับ
ใช่
เนี่ยไม่ใช่ใช่ซักผ้าดีมาก ใช่เป็นแท่อันนี้เล็กลงแล้วเนี่ยสมัยก่อนมันใหญ่กว่านี้นะเนี่ย
ใช่แต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้แต่ก่อนมันสองร้อยกรัมตอนนี้มันเหลือร้อยแปดสิบ
ใช่ อ๋อ
เขาลดขนาดลง
ลดขนาดลงลดต้นทุนนิดหน่อย ก็ จะเอาไปขัดตัวมาได้นะ ขอบคุณนะคะ
จ้
ครับ
ขอบคุณนะครับ
า
ผมขอบคุณครับ
ชัยชนะที่แท้จริงของมนุษยชาตินะครับไม่ใช่การต่อสู้รบเพื่อยึดครองแผ่นดินแต่คือการที่ผู้คนต่างชาติต่างวัฒนธรรมยังสามารถแบ่งปันวิถีชีวิตกันได้บนผืนโลกใบเดียวกัน เรียนรู้เรื่องราวของกันและกันเปิดหน้าต่างบานใหม่ให้โลกทัศน์ของเรากว้างไกลขึ้นอีกด้วย เดี๋ยวพี่เอกนะครับจะต้องเดินทางกันต่อและเดี๋ยวจะต้องขับรถอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะฮะเพื่อไปดูสถานที่ที่หนึ่งที่ unseen และสวยมากๆถ้าอยากรู้นะครับว่าเป็นที่ไหนอย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้พี่เอกบัตเตอร์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย